มาทำผัดวุ้นเส้นใส่หมูสับกันนะคะ ตั้งกระทะใส่กระเทียมผัดให้หอม เสร็จแล้วใส่หมูสับค่ะ ผัดหมูสับให้สุกก่อนนะ หม่ามี้จะใส่ไข่ด้วยนะคะ ตีไข่ให้แตกแล้วใส่ คั่วไข่ให้สุกก่อนนะคะ เสร็จแล้วปรุงรสค่ะ หม่ามี้ผัดเส้นหม่ามี้จะชอบใส่ปรุงรสก่อนนะ ชูรส วันนี้ผัดเยอะนะคะ อย่าตกใจ ผงปรุงรสไก่ น้ำตาลทรายใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่นะคะ ซอสถั่วเหลืองค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เป็นน้ำๆอย่างเงี้ยพอเอาวุ้นเส้นลงเขาจะได้ไม่แห้งนะคะ ก็จะผัดง่ายขึ้นเข้าใจใช่ไหมคะ อ่า เพราะว่าถ้าเอาไปเอาลงไปตอนที่แห้งๆอ่ะ ผัดยากค่ะ เส้นก็จะติดกันนะ ทำอย่างเงี้ยทำให้เส้นไม่ติดกันนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงก็จะไม่ไปกองรวมกันด้วยนะคะ เสร็จแล้วหม่ามี้จะใส่ผักก่อน เพราะว่าผักสุกยากนะคะ อันนี้แต่งสีด้วยแครอทต้นหอมค่ะ อบวุ้นเส้นถูกความร้อนแล้วเขาจะสุกไวค่ะ ก็เลยต้องทำแบบนี้ก่อนนะ ผัดผักก่อน ผัดผักกินอย่างนี้ก็อร่อยแล้วเนี่ยเนาะ กินกับข้าว ผัดผักให้สุกก่อนค่ะ รอผักสุกก่อน ผักสุกแล้วใส่วุ้นเส้นค่ะ ใส่ไปทีละหน่อยก่อนนะ สีสวยแล้วหม่ามี้ไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ เพราะว่า สีแบบนี้ก็สวยแล้วค่ะ สีออกเหลืองๆนิดๆเนาะ ไม่ใส่ซีอิ๊วดำก็ได้นะ มันก็จะสีสวยไปอีกแบบนะ ถ้าแห้งก็เติมน้ำให้ ถ้าเส้นยังไม่ทันสุกอะค่ะ ใส่น้ำเข้าไปนะคะ จะได้ผัดง่ายๆ เติมน้ำเข้าไป เส้นจะได้ไม่แข็งไม่แห้งนะคะ ถ้าว่ายัง ยังไม่สุกดีก็เติมน้ำ ง่ายๆ simple ผัดเยอะค่ะ กินกันหลายคน ส่วนผสมก็ตามสะดวกเลยนะคะ ชอบหวานใส่หวาน ไม่ชอบหวานไม่ต้องใส่ มะนาวบีบตามทีหลังก็ได้ตอนเรากินนะคะ สวยงามเลย เสร็จแล้วค่ะ ผัดวุ้นเส้นหมูสับของหม่ามี้ลองไปทำดูนะคะ หม่ามี้สวัสดีค่ะ วันนี้หม่ามี้จะพามาทำผัดวุ้นเส้นใส่หมูสับใส่ไข่นะคะ เห็นไหมเส้นสวยๆเลย ทำแบบง่ายๆ ไปดูขั้นตอนการทำกันได้เลยค่ะ